月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红歌笑。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนาดีเช่นเคยนะกับนิยายเรื่องห้องแห่งอนธการอันไกลโพ้นนะคะเล่ม4เรื่องนี้ก็จะมี5เล่มจบนะหลังจากที่นานๆทีเนี่ยจะออกเล่มมาให้อ่านนี่ก็อ่านจนแทบจะลืมเนื้อหาไปเลยอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาจารย์กับศิษย์อีกตามเคยแล้วเนื้อหาที่อ่านนะมีประมาณว่าจางจิ่งมั่วในชาติแรกถูกลู่กุ้ยจิ่วทรยศและกักขังตัวเขาได้เกิดใหม่ก็สาบานไว้ว่าเลือดต้องล้างด้วยเลือดครั้นเขาเกิดใหม่อีกครั้งจึงลงมือชำระความแค้นลู่กุ้ยจิ่วด้วยเลือดสมใจปรารถนาหลังจากนั้นเนี่ยชีวิตก็ ตายไปเลยนะคะทุกครั้งที่จางจิ่งมั่วตายเพราะพวกเขาจะกลับมาเกิดใหม่เสมอที่จุดเดิมการตายของเขามักจะเกี่ยวข้องกับลูกศิษย์ทรพีลู่กุ้ยจิ่วอยู่เสมอชาตินี้จางจิ่งมั่วตัดสินใจใหม่และจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับลู่กุ้ยจิ่วทว่าพอเกิดใหม่1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งจนนับครั้งไม่ถ้วนนับแล้วก็ประมาณ100รอบอะจางจิ่งมั่วจึงตระหนักได้ว่าการถูกลู่กุ้ยจิ่วกักขังเป็นตอนจบที่ดีที่สุดด้วยเหตุนี้จางจิ่งมั่วกรุณาจับข้าขังแห่งห้องอนันตการทีเถิด ลู่กุ้ยจิ่วว่าไม่ขังเราไม่ขังการเวียนว่ายตายเกิดมาแก้แค้นนับร้อยครั้งจุดจบสุดท้ายก็ยังถูกลูกศิษย์ตัวดีจับขึ้นเตียงอยู่ดีเพราะงั้นจางจิ่งมั่วเลยคิดว่าจะดีกับจู้กุ้ยจิ่วในชาตินี้ลองดูสิว่าศิษย์เนี่ยละคุณยังอยากทรยศอีกไหมพระเอกก็คือลงลูกกุ้ยจิ่วนายเอกก็คือจางจิงมั่วเป็นอาจารย์ค่ะก็คือเป็นสายซับสายเวทอะไรทำนองนั้นนะเขาเป็นหมอยากลิ่นอายเทพเซียนจ๋าเลยค่ะมีการฟาร์มอุปกรณ์ฟาร์มเวทบรรลุอะไรพวกนี้เรื่องราวมันก็มีประมาณนี้ค่ะนานจนแทบจำไม่ได้เลยเกือบลืมไปเลยค่ะมาต่อเล่ม4กันเนาะตอนนี้เนี่ยก็จะมาต่อจากเล่ม3คือตอนที่จางจิงมั่วต้องการกำจัดฝ่ายมารรวมถึงนางมารที่ชอบเอาผู้ชายไปเสพสมกับงูนารีนางสวยนางงามพิษงามพิราชมากเลยนะตัวจางจิงมั่วชอบเอาลูกกุ้ยจิ๋วเป็นตัวล่อให้ออกมาตัวกุ้ยจิ๋วก็เต็มใจยินยอมที่จะถูกใช้เป็นเครื่องมือแต่ว่าตัวกุ้ยจิ๋วที่ถูกงูนารีใช้ยาปลุกกำหนัดลูกกุ้ยจิ๋วแทนที่จะร่วมเตียงกับนางดันกัดคอนูนนารีตาย สาวไม่ชอบนะคะก็คือสวยแค่ไหนก็ไม่เอาไม่ได้สนใจแต่สนใจแต่จางจิ่งมั่วน้องก็เลยพูดกับลูซูว่าจางจิ่งมั่วจะหลอกใช้ยังไงก็ได้ถึงแม้จะถูกยาที่ว่านี้มีจางจิ่งมั่วคอยช่วยแต่ว่าเพราะจางจิ่งมั่วรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เป็นอาจารย์ที่ส่งลูกกุ้ยจิ๋วให้ปีศาจสาวนั่นเอง ก็คือเป็นเหยื่อล่อน่ะ ขนาดว่าโดนยานะคะ ลู่กุ้ยจิ๋วยังกัดคองูนารีตาย ชาติก่อนจางจิงมั่วเคยผ่านด่านนี้แหละ แต่โดนผู้ชายของงูนารีฆ่าตาย เพราะงั้นชาตินี้เลยกลับมาแก้มือ จางจิงมั่วชาตินี้เรียนรู้จากความผิดพลาดมา100ชาติ ก็เลยรู้ทัน แล้วก็ตัดสินใจเด็ดขาดมากขึ้น รวมถึงสั่งสอนให้ลู่กุ้ยจิ๋วแข็งแกร่งขึ้นเป็นที่หนึ่งทุกรายการแข่งขัน ดังนั้นเพื่อฆ่าเผ่ามารแล้ว จางจิงมั่วเลยจำแลงกายเป็นงูนารี แล้วให้ลู่กุ้ยจิ๋วเป็นนายบำเรอจำเป็น เพราะว่างูนารีชอบเอาผู้ชายกลับมาที่สำนัก พอเบื่อก็จะเสพตบะตายหมดนะคะ ลู่กุ้ยจิ๋วตอนนี้รับบทเป็นคู่รักคนใหม่ เป็นนายบำเรอของใหม่คนใหม่ของงูนารี นางเป็นงูแถมยังสามารถแปลงโฉมเป็นคนงามได้ แล้วนางก็ถูกใจลู่กุ้ยจิ๋ว กุ้ยจิ๋วฆ่านาง จากนั้นเนี่ยจางจิงมั่วจึงปลอมตัวเป็นนาง แล้วให้กุ้ยจิ๋วแซงเป็นนายบำเรอ คอยปรนนิบัติบนเตียงอะไรประมาณนี้ เหลียนจินเป็นคนเผ่ามารแต่ลอบเข้ามาในดินแดนมนุษย์ และเป็นคนที่จางจิงมั่วแค้นมาตั้งแต่หลายร้อยชาติ ครั้งนี้จึงต้องทำให้แนบเนียนนะคะ เหลียนจินเองก็เอาใจสาวมากเหมือนกันนะ ก็คือแบบเอาสาวมานอนกกเหมือนงูนาลีนี่แหละ งูนาลีก็กกผู้ชายคนใหม่เป็นเรื่องปกติ น้องกุ้ยจิ๋วขนาดนอนกอดจางจิงมั่วในร่างงูนารี อกเอวสะโพกสะบึมสวยมากก็ยังไม่พอใจ คือไม่ชอบกอดสาวแต่อยากกอดอาจารย์ คือคนละร่างก็คนละความรู้สึกไปเลยอะถึงจะเป็นจางจิงมั่วแต่รูปร่างผู้หญิงแบบเนี้ย มันไม่ใช่ต้องเป็นรูปร่างของจางจิงมั่ว แผนของจางจิงมั่วคือตอนที่จางจิงมั่วในร่างงูนารี ออกไปบวงสรวงพร้อมกับเหลียนจิน ให้ลูกุ้ยจิ๋วฆ่าคนพักมารทิ้งให้หมดเลยกำจัดสาวกของสำนักเทียนหยวน พอสองคนนั้นออกไป ลูกุยจิ๋วก็ทำตามที่อาจารย์ต้องการ คือฆ่าคนของสำนักเทียนหยวน แล้วเรียกบ่าวเข้ามา บ่าวก็เข้าใจนะคะว่า กุ้ยจิ๋วก่อนนางชีรูโนนาลีกิน คือเป็นผู้ชายนะ แต่ก่อชายกระโปรงผู้หญิงกินน่ะ มันใช่ผู้ชายที่ไหน มันก็สมควรถูกเหยียดหยามอะไรทำนองนั้นแหละ แต่พูดยังไม่ทันจบ ลูกกุ้ยจิ๋วก็ฆ่าคนในสำนักเทียนหยวนทิ้งทั้งหมด ลู่ซูกับอยู่กับกุ้ยจิ๋ว กุ้ยจิ๋วก็จะถามว่าเข้าไปแล้วเหรอ เขานี่หมายถึงจางจิงมั่วนะคะ น้องก็เป็นหมาเด็กอะแก ห่วงหาเขารู้ว่าเขาไปกับอีกคนก็หึง ถามว่าเป็นร้อยรอบแล้วว่าลู่ซูอาจารย์ไปไหน ถามจนลู่ซูรำคาญ ถ้าคิดถึงมากก็ตามอาจารย์เจ้าไปเลยสิ พอไปแล้วตัวเองก็ทำให้แผนอาจารย์ล่มนะสิ จะตามไปทำไมล่ะ แต่จางจิงมั่วในร่างของงูนาลีหลอกให้เหลียนจิน แบบรอให้สังเวยเลือดแล้วก็อ่อนแอแล้วก็เอากระบี่แทงเหลียนจินในตอนนี้ในโลกมนุษย์เป็นหุ่นเชิดตัวจริงอยู่ในแดนมารพอแทงแล้วในร่างของโลกมนุษย์ก็ส่งผลกระทบต่อร่างจริงในแดนมารก่อนร่างหุ่นตายจางจิงมั่วในร่างงูนารีก็พูดว่าข้าคือเทียนลู่แห่งหุบเขาคูฉานคือจะให้เหลียนจินเข้าใจว่าตัวเองถูกแทงเพราะหุบเขาคูฉานนะคะก็คือสร้างบาดแผลสร้างความร้าวฉานสร้างความหมางใจให้กับสองคนนี้ก็คือต่างคนต่างเป็นศัตรูกันและกันนะเหลียนจินเลยว่าข้าจะจำไว้แน่นอนว่าเหลียนจินถูกจางจิงมั่วปั่นให้คนเกลียดกันไปแล้วยืมมือศัตรูให้ฆ่าศัตรูให้สองสำนักแดนมารกับอีกสำนักในโลกมนุษย์ไม่ถูกกันแล้วจางจิงมั่วก็ยังเกลียดเขาใส่อีกด้วยเป็นคนสวยขาที่โหดจริงๆ ก็คือกลับมาครั้งนี้แล้วครั้งที่100นะคะเลี้ยงกุ้ยจิ๋วเพื่อฆ่าศัตรูให้แข็งแกร่งเพื่อกำจัดศัตรูตัวเองล้วนๆอีน้องก็รักก็ยอมให้เขาหลอกใช้ยังยินยอมให้เขาเต็มใจใช้ คือทิ้งเด็กให้กำจัดสำนักนี้นะคะแล้วอีกหลายเดือนเนี่ยก็สัญญาว่าจะกลับมารับน้องลู่กุ้ยจิ๋วแล้วเรื่องกำจัดสำนักมารของกุ้ยจิ๋วลู่กุ้ยจิ๋วก็ฆ่าล้างสำนักเทียนหยวน3 เดือนจางจิงมั่วก็กลับมาซึ่งระหว่างที่จางจิงมั่วกำจัดหุ่นเชิดของเหลียนจินทางฝั่งนั้นก็อาอักเลือดทุกครั้งแล้วก็แค้นเทียนลู่มากเลยนะ เรียกว่า100ชาติเนี่ยหนทางรอดคือยอมน้องกุ้ยจิ๋วแล้วเก็บบอสแต่ละบอสผ่านด่านแต่ละด่านไปเพราะ100ชาตินะไม่ได้ตายเปล่าที่ไหนก็เป็นที่หนึ่งอะนะน่าสงสารนะคะก็คือทุกข์ทรมานวนเวียนว่ายตายเกิดกลับมาเกิดใหม่เริ่มต้นใหม่ก็เรียกว่าก็คือเกิดจนเบื่อเลยแบบ จะกี่ภพกี่ชาติจะทำยังไงก็ต้องนอนกับกุ้ยจิ๋วอยู่ดีอะ อาจารย์กับศิษย์คู่นี้เหมือนกันนะยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งเหมือนกันไม่ต้องพูดก็รู้ใจกันน้องก็รอจางจิงมั่วกลับมาพอกลับมาก็นั่งกินเหล้ากันทั้งที่สมัยก่อนจางจิงมั่วไม่ดื่มเหล้าแต่ชาตินี้มันต้องมีความแตกต่างอะไรบ้างสินางก็พูดไปเหมือนเล่าเรื่องชาวบ้านอ่ะเหมือนป้าข้างบ้านอ่ะสภาพตอนนี้เหมือนเลยนะคะก็คือคอยสังเกตว่าคนนี้เป็นยังไงเป็นยังไงแล้วเอามาเล่าอ่ะมันเหมือนป้าข้างบ้านอ่ะแล้วจางจิงมั่วมีศิษย์หญิงอยู่นะคะศิษย์พี่หญิงอ่ะ ก็คือมีอยู่หนึ่งคนหรือศิษย์พี่รองซึ่งกุ้ยจิ๋วน่ะน้องไม่ต้องการให้อาจารย์รับศิษย์เพิ่มขนาดมีศิษย์พี่น้องยังไม่ชอบน้องก็ยังห่วงนะคิดดูศิษย์พี่รองเป็นผู้หญิงคือชาติก่อนน่ะก็เคยทรยศจางจิงมั่วและนางก็ยังรู้ว่าจางจิงมั่วเป็นคนใจอ่อนก็ออดอ้อนนิดหน่อยก็จะไม่ได้รับการลงโทษแต่ชาตินี้มันไม่เหมือนกันคือจางจิงมั่วฆ่านางทันทีไม่มีโอกาสให้ทรยศครั้งที่สองเหมือนกันครั้งนี้นะคะศิษย์พี่รองของจางจิงมั่วชอบพอกับคนในแดนมารซึ่งมันเป็นเรื่องผิดนะเหมือนว่าถูกจางจิงมั่วขัดขวางแน่นอนว่านางก็คือจะระแคะระคายนะคะแล้วตอนที่จางจิงมั่วเห็นนางล่าสุดคือ นางลากผู้ชายคนหนึ่งมาด้วย แล้วก็เอาแส้ฟาดไปด้วย ผู้ชายพูดว่าเจ้าไม่กลัวว่าอาจารย์เจ้าจะรู้เรื่องหรือไง ใช่ค่ะ อาจารย์จะรู้ว่าคู่รักของนางเป็นคนเผ่ามารไม่ได้ แน่แต่ก่อนน่ะ ก่อนหน้านั้นเนี่ย จางจิ่งมัวพากุ้ยจิ่วไปพังค่ายกล ลูกุ้ยจิ่วถูกลากเข้าไปในแดนมาร แล้วจางจิ่งมัวก็คว้าตัวไว้ไม่ทันระหว่างนี้น่ะ ก็เจอกับศิษย์พี่รอง นางทำลายค่ายกล จางจิ่งมัวก็คอยซ่อมค่ายกลที่จะเข้าไปแดนมาร ทำยังไงล่ะ เด็กโดนดึงเข้าแดนมารไปแล้ว คือนิยายมันก็เหมือนเก็บ quest ไปเรื่อยๆนะ แต่จางจิ่งมัวก็บาดเจ็บนะคะ เหอเยียน ศิษย์รองของจางจิ่งมัวก็มาหา แล้วทำทีเหมือนจะร้องไห้ว่าศพคนที่ตัวเองรักตาย และจางจิ่งมัวก็เลยบอกว่า ถ้าข้าทำให้เขาฟื้นได้ เจ้าต้องสัญญาว่าจะเลิกยุ่งกับเขา นางก็สัญญาค่ะว่าจะเลิกยุ่ง แต่จางจิ่งมัวก็ดูออกว่าศพที่นอนอยู่ไม่ใช่คนรักของนาง แต่เป็นศพที่คล้ายกับคนรักเท่านั้น นางก็รู้ นางก็ว่าไม่รู้ว่าอาจารย์เนี่ยมองออกยังไง แต่เท่าที่นางรู้จักจางจิ่งมั่ว ผู้เป็นอาจารย์ก็มักจะไม่ชอบเรื่องกระบี่แต่ชอบปรุงยาพูดง่ายคือเป็นแบบเป็นนักปรุงยาไม่ใช่สายต่อสู้เป็นสายซับนะคะ ไม่งั้นชาติก่อนจะโดนศิษย์อกตัญญูอย่างลูกกุ้ยจิ๋วเคลมง่ายๆได้ไง เคลมไป100ชาติแค้นไป100ชาติเลย ส่วนตัวศิษย์พี่รองของจางจิงมั่วนางก็ท่องยุทธภพอยู่ข้างนอกตลอด ก็คือนางก็มีเองเนี่ยก็มีประสบการณ์มากกว่าอาจารย์นะนางก็คิดอย่างนั้นแหละ เพราะตัวเองก็ติดภาพสมัยก่อนที่จางจิงมั่วอ่อนแอ ไม่ชอบต่อสู้ ชอบปรุงยามากกว่า ตัวนางยังเคยฆ่าคนมาแล้วเหมือนกัน ถือว่าตัวเองเหนือกว่า แถมยังพูดถึงลูกกุ้ยจิ๋วว่าไม่มีปัญญาแม้กระทั่งช่วยล้างศิษย์ตัวเองได้ ก็คือพูดถึงจางจิ่งมั่วว่างั้นนะคะ นางแค้นมากเพราะคนรักของนางคือคนในแดนมาร นางเสียเวลา100ปี เพื่อทำให้รอยโหว่นั้นมีขึ้น แต่จางจิ่งมั่วกลับซ่อมค่ายกลซะงั้น จางจิ่งมั่วเลยถามว่าในเมื่อประตูเปิดแล้วทำไมนางไม่เข้าไปล่ะ นางเลยว่าจะเข้าไปให้โง่ทำไม ในแดนมารไม่ใช่สถานที่ที่คนจะอยู่ได้ พอนางคิดว่าเจ้าชนะอาจารย์ตัวเองได้ จางจิ่งมั่วก็ฆ่านางโดยไม่ลังเลเลย ตอนที่จางจิ่งมั่วกลับพักเพื่อหาทางช่วยเหลือน้องนะคะ ประมุขพรรคมารยังเคยพูดว่า ชิงยวน เจ้าไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าเวลาที่ลูกกุ้ยจิ๋วมองเจ้า มักมีสายตาแปลก มันแปลกเอามากๆเลย จางจิ่งมั่วก็งงว่า แล้วมันแปลกยังไงล่ะ ประมุขพรรคก็เลยบอกว่าในใต้ล่ามักจะมีพวกมนุษย์ที่มีรสนิยมแปลกๆพิลึก อีกทั้งเจ้ามีรูปโฉมที่งดงามมาก อันนี้เขาก็ชมนะคะ จางจิ่งมั่วว่าก็เลยตกใจก็เลยว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะ ชมว่าข้างามนี่มันใช่เหรอ ประมุขพรรคยังพูดว่าข้ากลัวว่าเจ้าเขาเนี่ยจะคิดไม่ซื่อกับเจ้า ใช่ค่ะน้องคิดไม่ซื่อแล้วนางก็จูบอาจารย์ไปแล้วตัวเองไปแล้วหลายครั้งแล้วด้วยน้องก็คิดไม่ซื่อนานแล้วจางจิงมั่วเองก็รู้ตั้งนานแล้วค่ะชาตินี้ถึงเอาน้องนางมาไว้กับตัวคอยสั่งสอนดีๆคอยประเคนของให้คอยให้ของสิ่งดีๆเนี่ย แล้วดูว่าชาตินี้เนี่ยมันยังจะเคลมอาจารย์อยู่หรือเปล่า แล้วจางจิงมั่วก็เข้าใจว่าประมุขพรรคก็อ้อมค้อมไปแล้วนะว่าศิษย์เจ้ามันจ้องจะกินเจ้าลากเจ้าขึ้นเตียงเนี่ยแต่จางจิงมั่วก็เลยบอกว่าใต้ล่ามีคนรูปงามเยอะแยะข้าก็ไม่ได้ว่าตัวเองงามล้ำหรอกนะไม่เห็นต้องห่วงเรื่องนี้เลย คือจางจิงมั่วเขาก็หน้าตาดีนะคะแต่ก็ไม่รู้ตัวซะงั้นน่ะจางจิงมั่วก็คิดนะว่าตัวเองเวียนว่ายตายเกิดมาร้อยนับร้อยชาติก็ยังไม่รู้ว่าลูกกุ้ยเจียวเนี่ยชอบตัวเองได้ยังไงงงเป็นคนแข็งกระด้างแล้วก็ไม่สนใจชาวบ้านสรุปว่าจางจิงมั่วไม่รู้ว่าน้องนางอ่ะชอบอะไรในตัวของตัวเองกันแน่แต่ลู่กุ้ยจิ่วตอนนี้อยู่ในแดนมารบาดเจ็บสาหัสลู่สูก็เลยกลัวว่าน้องจะตายก็เลยรีบเรียกสติว่า กุ้ยจิ่วตื่นสิถ้าเจ้าไม่กลับมาอาจารย์เจ้าจะทิ้งเจ้าไม่เพียงเจ้าจะเขาจะทิ้งเจ้าเนี่ยไปแต่งงานมีลูกด้วยทุกคนว่าคำนี้มีผลไหมได้ผลนะคะเพราะอีนางไม่ยอมตายแล้วว่าข้าจะกลับไปคือกลัวว่าอาจารย์จะแต่งเมียนาดว่าพอแต่งเมียเสร็จเนี่ยอาจารย์ก็คือน้องก็คงจะฆ่าเมียอาจารย์แล้วขังอาจารย์เหมือนเดิมมาคิดว่าเพราะนางไม่ยอมให้อาจารย์แต่งเมียหรอกค่ะ ห่วงอาจารย์เหมือนหมาแต่หลังจากที่น้องกุ้ยจิ่วต้องอยู่ในแดนบานต้องพบกับพวกมารแล้วต้องฆ่าอะไรพวกนั้นนะคะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่บาดเจ็บสาหัสเลยน้องบาดเจ็บสาหัสเก่งขนาดไหนโดนลุ่มแบบนั้นก็ไม่น่ารอดในนิยายพวกเซียนพวกนี้จะมีป้ายชีวิตของศิษย์ในสำนักทุกคนนะคะหากว่าป้ายยังอยู่หมายความว่าคนผู้นั้นยังมีชีวิตอยู่แต่หากป้ายแหลกแสดงว่าคนนั้นตายตอนที่จางจิงมั่วกำป้ายป้ายมันแตกคามือนั่นแสดงว่าลู่กุ้ยจิ่วตายแล้วเสี้ยนตำมือจางจิงมั่วถึงขนาดคนอื่นจะต้องช่วยงัดเสี้ยนแบบป้ายวิญญาณออกเลยอะ ป้ายชีวิตของลู่กุ้ยจิ่วทำมาจากไม้ชนิดพิเศษหมื่นปีไม่ผุพังพลังปราณเองก็มิอาจจะกล้ำกลายได้เพราะงานตอนลู่กุ้ยจิ่วตายไม้จึงแหลกคามือพอแหลกคามือก็ต้องใช้เข็มงัดเสี้ยนออกมาทีละชิ้นคือแบบโห ยาชาเนี่ยถ้าเกิดมีมันก็คงไม่ต้องเจ็บขนาดนี้ไหมคะค่อยๆงัดเสี้ยนออกจากมือการตายของ ลู่กุ้ยจิ่วนะคะทำจางจิงมั่วสะเทือนใจมากกับสองแฝดตระกูลกงนะคะกงวายอุยกงอี้สองคนนี้ก็เลยไปสืบเรื่องราวของกุ้ยจิ่วในแดนมารว่าทำไมกุ้ยจิ่วตายแต่เอาเข้าจริงทำไมจางจิงมั่วถึงไม่ตามน้องไปนั้นเพราะว่ามันก็ไม่ได้ไปกันง่ายๆต้องรอประตูเปิดแต่ตอนไหนล่ะที่ประตูจะเปิดอ่ะถูกต้องปะล่ะ ฝาแฝดตระกูลกงเรียกกุ้ยจิ่วว่านายท่านค่ะเพราะงั้นสองคนนั้นก็เลยติดตามหาร่องรอยกุ้ยจิ่วในแดนมาร เป็นลูกน้องที่กุ้ยจิ่วไม่รู้เลยนะคะว่ามีแต่ การเวียนว่ายตายเกิด 99 รอบที่ผ่านมาเป็นร้อยรอบที่ผ่านมาเนี่ยสองคนนี้เนี่ย เขาเป็นคนรับใช้เป็นลูกน้องของน้องลู่กุ้ยจิ่วแต่ชาตินี้เขาไม่รู้นะคะว่ามีสองคนนี้อยู่แต่ว่า น้องจางจิ่งน้องลู่กุ้ยจิ่วอ่ะ เขาดูเหมือนว่าจะขี้หวงจางจิ่งมั่วไม่คิดว่าสองคนนี้เป็นลูกน้องตัวเองสักนิดคือระแวงลูกน้องตัวเองไปอีกในสายตาทุนอื่นนะทุกคนอาจจะคิดว่ากุ้ยจิ่วตายแต่ในความเป็นจริงแล้วหากว่าลู่กุ้ยจิ่วคือมังกรยักษ์จางจิ่งมั่วคือเกล็ดย้อนมังกรตอนแรกเนี่ยกงไหวอุ๋ยคิดว่า จางจิ่งมั่วทำร้ายเจ้านายก็เลยลอบทำร้ายจางจิ่งมั่วบาดเจ็บแต่พี่ชายโกรธแล้วก็เลยด่าว่าจางจิ่งมั่วหาใช่คนที่เจ้าแตะต้องตัวได้ก็คือถึงข้าไม่ชอบหน้าเขาเนี่ย เจ้าก็ทำเขาเจ็บตัวไม่ได้แต่ถ้าเกิดลูกกุ้ยจิ่วรู้ว่าเจ้าทำ อาจารย์เขาเจ็บเนี่ยตายแน่ๆถ้าจางจิ่งมั่วตายนะคะพอกุ้ยจิ่วกลับมากุ้ยจิ่วก็ไม่เก็บไว้แน่ๆขนาดจางจิ่งมั่วไปขอเศษป้ายชีวิตของกุ้ยจิ่วกงไหวอุ๋ยยังไม่ให้สองคนนั้นก็ยังคิดว่าจางจิ่งมั่วจะเหมือนชาติที่ผ่านมาคือเห็นสองคนนี้ตอนไหนก็จะกลัวจนตัวสั่นดังนั้นสองพี่น้องสกุลกงรับใช้ลูกกุ้ยจิ่วมาทุกภพชาติจึงเห็นทุกชาติว่าจางจิ่งมั่วไม่คู่ควรกับลูกกุ้ยจิ่วตอนนี้ต้องการสร้างปราณฐานจำต้องพึ่งพาจางจิ่งมั่วเพื่อเอาตัวลูกกุ้ยจิ่วกลับมากงไหวอุ๋ยติดตามลูกกุ้ยจิ่วเพราะกุ้ยจิ่วมีพรสวรรค์นับถือความแข็งแกร่งแต่เกลียดชังจางจิ่งมั่วเพราะจางจิ่งมั่วอ่อนแอเพราะคิดว่าเป็นตัวถ่วงของกุ้ยจิ่ว100ชาติที่ผ่านมาสองคนนี้ฝาแฝดก็มา100ปีเช่นกัน แล้วกงไหวอุ๋ยเทิดทูนคนแข็งแกร่ง100ชาติที่ผ่านมาจางจิ่งมั่วเป็นแค่นักปรุงยามาชาตินี้จางจิ่งมั่วแข็งแกร่งมากแต่ว่าสองคนนั้นเขาก็ไม่รู้นะคะ กงไหวอุ๋ยรู้ดีว่าถึงจะเกลียดชังจางจิ่งมั่วแต่ก็รู้อีกทีว่า ชาติก่อนกงไหวอุ๋ยเกี่ยวข้องกับการตายจางจิ่งมั่วแม้แต่นิดเดียวลูกกุ้ยจิ่วจึงทำลายขากงกงวาอีจากนั้นก็ไม่ต้องคิดถึงอนาคตว่าในอนาคตเนี่ย ก็ต้อง แบบดิ้นรนเอาชีวิตรอดยังไงลูกกุ้ยจิ่วแทบทำลายทั้งโลกหลังจากที่จางจิ่งมั่วตายส่วนตัวการที่ทำให้จางจิ่งมั่วตายลูกกุ้ยจิ่วก็ยังฆ่าแถมไม่ทำให้ตายดีขนาดกงหวายอุ๋ยนะคะว่าไม่สนใจคนอื่นนะก็ยังทนดูไม่ได้มันตายโหดมากนะกงหวายอุ๋ยมาเยาะเย้ยจางจิ่งมั่วยังโดนพี่ชายเผาปลาน่ะคิดดูแต่กงหวายอุ๋ยชอบกุมารกะเรียนนะคะเอ็นดูน้องชอบบีบแก้มน้องเกลียดเจ้านายเขาแต่ก็รักเด็กเขาอ่ะเพื่อสร้างปราณเทียมให้กุ้ยจิ่วจางจิ่งมั่วจึงต้องทรมานในเตาถึง14วัน คือแช่ยานานขนาดนี้ต้องเหม็นมากแล้วนะคะ ครบ 14 วันจางจิงมั่วหลับไปนาน กงหวีจินยังต้องคอยดูแลเมียเจ้านาย จางจิงมั่วถามว่าข้าหลับไป 20 กว่าวันแล้วทำไมข้าเหม็นขนาดนี้เนี่ย กงหวีจินเลยบอกว่าเจ้าไม่ได้อาบน้ำ จางจิงมั่วก็คิดว่าทำไมเจ้าไม่อาบน้ำให้ข้าหวีจินเลยบอกว่าเพราะข้ากลัวว่าจะโดนลูกกุ้ยจิ๋วฆ่าน่ะสิ รู้ว่าเจ้านายขี้หึงขนาดไหน หลังจากนั้นก็เตรียมความพร้อมคือแบบสองคนนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะคะ ก็คือแบบสื่อสารผ่านกันสายตาว่าอีลูกกุ้ยจิ๋วมันขี้หึง แล้วจางจิงมั่วนะคะ กับกงหวีจินก็ลอบเข้าเขตแดนมารตามหาร่องรอยของลูกกุ้ยจิ๋วตอนหายไป แล้วก็พบกับเหรียญจินด้วยนะคะ ตลอดเวลาที่จางจิงมั่วชุบชีวิตของลูกกุ้ยจิ๋วจางจิงมั่วถามว่าฝาแฝดตระกูลกง ลูกกุ้ยจิ๋วรู้จักเจ้าไหมสองแฝดเลยว่าตลอดชีวิตชาตินี้ ลูกกุ้ยจิ๋วไม่รู้อะไรเลย เช่นนั้นจางจิงมั่วเลยถามว่า การที่จางจิงมั่วเกิดใหม่100 ครั้งเพราะใคร นัดว่าเพราะน่าจะสองแฝดนี่แหละค่ะที่เอากลับมามากกว่า ขนาดตื่นมาลูกกุ้ยจิ๋วก็ไม่รู้จักสองคนนี้น้องถามว่าอีสองฝาแฝดนั่นน่ะใคร จางจิงมั่วเลยบอกว่าเป็นหมาบ้า แถมเป็นหมาบ้าที่ถูกเจ้านายทิ้งอีกต่างหาก จางจิงมั่วเลยบอกลูกกุ้ยจิ๋วว่า 300 ปีเจ้าต้องก่อรากฐานให้ได้ และต้องฆ่าคนคนหนึ่งให้ข้า แล้วข้าจะอยู่กับเจ้าตลอดไป แล้วจะเอาตัวเข้าแลกกับเด็ก แต่น้องตื่นมาลู่สู่ยังอยู่ว่าจางจิงมั่วจะรับสิทธิ์ใหม่ ลู่กุ้ยจิ๋วก็ไม่ยอมนะคะ ก็คือกุมารกะเลียนนั่นแหละ คือกุมารกะเลียนน่ะเรียกจางจิงมั่วว่ามั่วๆอะไรแบบเนี้ย อยู่บนยอดเขาคุนหลุน แล้วก็มีพลังไอเซียนนี่เยอะมาก เหมาะสำหรับการรักษาแล้วก็บำเพ็ญเพียร เอาเป็นว่าการเกิดใหม่วนเวียนว่ายตายเกิดรอบนี้200ร้อยรอบกว่านี้นัดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับพี่น้องสกุลกงไหวอุ๋ยกับกง นี่แหละค่ะ ลูกพี่น้องสกุลกงเลยขอร้องว่าชาตินี้เนี่ยลูกกุยจิ๋วไม่เคยทำผิดกับเจ้า จางจิงมัวเจ้าอย่าทำร้ายเขาเลย สกุลกงพี่น้องสองคนนี้เป็นลูกน้องของลูกกุ้ยจิ๋วที่เกิดมา100 ปี100 รอบเช่นกัน แต่คนน้องไม่ชอบจางจิงมัว หาว่าจางจิงมัวขัดแข้งขัดขาน้องลูกกุ้ยจิ๋วเพื่อไม่ให้บำเพ็ญอะไรเงี้ย แล้วการที่จางจิงมัวจะขัดแข้งขัดขาหรือเปล่าสองพี่น้องก็รู้ดี เรื่องราวก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็มี love scene ของอาจารย์กับหมาเด็กอยู่ด้วยเล็กน้อยนะคะ ก็คือมันบรรยายนะ ยังไงนะ ถ้าใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสามารถกด donate เลี้ยงขนมนัทได้ ตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลยขอบคุณค่ะ
Tiada yang kurasa mencinta.